ขอนอบน้อม พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมหมู่สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติควร ปฏิบัติชอบ เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ในวันนี้จะได้ ปุจฉาวินีตาในเรื่องของ สัมมาทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิ หรือเรื่องการ เบียดเบียนผู้อื่นด้วยมิจฉาทิฏฐิ ปัจจุบันนี้โลก ของเราเนี่ย ผู้ที่ยังประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิเนี่ย ความเห็นผิดเนี่ยก็ยังเบียดเบียนผู้อื่น โดยที่เขาเหล่านั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นการเบียดเบียน อย่างกรณีเมื่อคืนเนี่ย จากที่พักของเราเนี่ย ไปถึงงานที่เขา มีอยู่นี่ก็ประมาณ สี่ห้า กิโล แต่ปรากฏว่า ช่วงประมาณ ทุ่มถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ย ไม่ทราบว่าเขามีงานรื่นเริงอะไรนะก็ นำรถเครื่องขยายเสียงที่มี การเล่น การเปิดเพลงการเล่นดนตรีเสียงดังมากนะระยะสี่ห้ากิโลเนี่ยยัง รับรู้ได้ว่าเสียงนั้นดังมาก ถามว่า สิ่งเหล่านี้มัน เป็นโทษหรือเป็นประโยชน์ เขาผู้นั้นเนี่ยยังมีมิจฉาทิฏฐิยังแสวงหาในการเสพกามอยู่นี่ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะและธรรมอารมณ์อยู่ แต่ไม่รู้ว่าการเสพกามของเขานั่นนะ การที่ไปแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ว่าไปเบียดเบียนผู้อื่น หรือไม่ นะ เบียดเบียนผู้อื่นด้วยเสียง ซึ่งก็ ในแง่ของ มลภาวะก็คือมลภาวะทางเสียงนั่นเองที่ไปรบกวน ผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วเสียง ยังดังขนาดนั้น นี่คือ โลกยุคปัจจุบันเนี่ย ที่ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิเนี่ย ก็จะเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นโดย ไม่รู้ตัว ถามว่าวิบากของบุคคลเหล่านี้ ไม่ต้องพยากรณ์พระองค์ก็ตรัสไว้อยู่แล้วเนี่ย ก็จะไปได้ยินเสียงที่ไม่น่าพอใจในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนั่นเอง เขา แสดง ถึงความเห็นผิด เขา แสดงถึงเรื่องของความโอ้อวดก็เป็นเรื่องของมิจฉาทิฏฐิล้วนๆหรืออีกกรณีหนึ่ง มีบ้านหนึ่ง ก็เปิดบทสวด เป็นภาษาบาลีนะ ซึ่งเราเองเราก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าแปลว่าอะไรเพราะเป็นภาษาบาลี หรือแม้ผู้ที่เปิดนั้นนะก็ไม่น่าจะเข้าใจเพราะเขาไม่ได้เรียนภาษาบาลี เปิดบทสวดทั้งวัน จากการที่ได้เรียบเรียบเคียงถามก็ มี การแสดงทิฏฐิว่าเนี่ยเปิดเพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในบ้าน สิ่งชั่วร้ายหนึ่งไม่ก็อาจจะหมายถึงนัยยะของ นะภัยที่เกิดจากมนุษย์เกิดจากอมนุษย์ เกิดจากสัตว์ร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกเรื่องความหมายของเขาน่าจะเป็นอย่างนั้น ถามว่าสิ่งเหล่านี้ความเห็นเหล่านี้ ความเห็นหรือทิฏฐิเหล่านี้เรา จะรู้ได้อย่างไรจากบุคคลคนหนึ่ง นะ ก็รู้ได้จาก การกระทำทางกายและวาจาของเขานั่นเอง นะ จะเห็นว่าการจะเข้าสู่สัมมาทิฏฐิของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จึงไม่ใช่เรื่องง่าย การกระทำเพียงเล็กๆน้อยๆที่เรา อยู่รอบตัวเราเนี่ยที่เรากระทบสัมผัสเนี่ยก็จะเห็นได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้นั้นเนี่ยจะพยากรณ์ผู้นั้นว่า ว่าเขาจะไป สู่สุคติหรือทุคติในภายหลังจากกายแตกทำลายเพราะว่า สัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิเนี่ยก็เปลี่ยนกันได้ แต่ผู้นั้นเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ได้สดับ ได้ฟังธรรมแท้ๆจากพระโอษฐ์ของพระศาสดานั่นเองจึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิมาสู่สัมมาทิฏฐิได้การที่จะ เกิดขึ้นเองเนี่ยสัมมาทิฏฐิไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสนั่นเอง และการกระทำนั้นนะนะ ที่เป็นอกุศลนะ จากการเบียดเบียนผู้อื่นอย่างที่กล่าวมาทั้งหมด อกุศลกรรมบท ถ้าทำเองด้วย นะ ก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ยังไปชักชวนผู้อื่นให้กระทำด้วยหรือพอใจ ในการกระทำนั้นด้วยหรือกล่าวสรรเสริญ การกระทำนั้นด้วย ในเรื่องของอกุศลกรรมบทสิบเนี่ยนะก็จะเป็นสี่สิบเท่าเลยก็คืออกุศลกรรมบทสี่สิบนั่นเอง คือการกระทำทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนั่นเอง ด้วยกายคืออะไรก็คือการเบียดเบียน ผู้อื่นด้วยกาย ด้วยการ ฆ่านะ ด้วยการทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ ด้วยการถือเอาสิ่งของที่ผู้อื่นไม่ได้ให้ ด้วยการ ประพฤติผิด ในกามนั่นเอง ก็คือการกระทำ ผิดทางกาย ทางวาจาก็คือการพูด เท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ จะมีคำพูดที่ติดปาก เป็นการพูดติดตลกว่า ความแตกร้าวของครอบครัวชาวบ้านเป็นงานของเรา ถามว่าเนี่ยเข้าข่ายในเรื่องของการ พูดเพ้อเจ้อหรือไม่ ส่วนการทำอกุศลทางใจก็คือจิตประกอบด้วยความโลภ ประกอบด้วย พยาบาทประกอบด้วยความเห็นผิดคือมิจฉาทิฏฐิ ถ้าทำเองด้วยนะ ก็ผลวิบากกรรมก็ตัวเองเป็นผู้รับ แต่ผู้นั้นน่ะ ก็ยังชกชวนผู้อื่นให้กระทำด้วย พอใจในการกระทำนั้นด้วยแล้วก็กล่าวสรรเสริญ การกระทำนั้นด้วยถามว่าวิบากกรรมนั้น จะส่งผลมากเพียงใดก็คืออกุศลกรรมบทสี่สิบนั่นเอง ทางกายทางวาจาทางใจ แต่ในทางกลับกันก็คือถ้าผู้นั้นละอกุศลกรรมบทสิบได้แล้วเนี่ย ทำเองด้วยแล้วก็ชักชวนผู้อื่นในการไม่เบียดเบียนด้วย นะพอใจในการไม่เบียดเบียนพอใจในการละจากการฆ่า การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม แล้วกล่าวสรรเสริญในการเว้นจากการฆ่าสัตว์นะ ในการลักทรัพย์ในการประพฤติผิดในกาม นะ งดเว้นจากการพูดเท็จพูดคำหยาบ พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ ละเว้นในการ มีความโลภ มีจิตพยาบาท ละ มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเสีย ก็กุศลกรรมบทสี่สิบก็จะเกิดขึ้น นะ อันนี้ก็จะเห็นว่าในแต่ละ ขณะในแต่ละ เรื่องนะที่เกิดขึ้น รอบตัวเราเนี่ยจะเป็นการสะท้อนให้เห็นนัยยะของ การจะเข้าสู่สัมมาทิฏฐิเนี่ยก็ไม่ใช่ เรื่องง่ายเลย แค่เรื่องของกุศลกรรมบทสิบและอกุศลกรรมบทสิบเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ที่จะกระทำได้ง่ายๆเลยในแต่ละวันในแต่ละขณะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องโอปนยิโกเข้ามาในตน ว่าการกระทำทางกายทางวาจาทางทางใจของเราเนี่ย เราก็สำรวจได้ว่าในแต่ละวันในแต่ละขณะ ว่าเราเนี่ยทำอกุศลกรรมบทสิบ หรืออกุศลกรรมบทสี่สิบเนี่ย หรือทำกุศลกรรมบทสิบหรือกุศลกรรมบทสี่สิบ ก็ต้องทบทวนในแต่ละวัน พระองค์ให้เราละ กรรมดำก็คืออกุศลกรรมบทสิบ มาเจริญกรรมขาว ก็คือกุศลกรรมบทสิบ นะ ถ้าเราสามารถ ทำได้ถึงสี่สิบเนี่ยในกุศลกรรมบทสิบเนี่ยก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่ดี แต่การจะเข้าถึงมรรคผลและนิพพานได้เนี่ย คือคือพ้นจากกองทุกข์เนี่ยคือความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเนี่ย จะต้องมาเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั่นเอง แต่การจะเข้าสู่ อริยมรรคมีองค์แปด กรรมไม่ดำไม่ขาวเนี่ยก็ต้องละกรรมดำก่อน ก็คืออกุศลกรรมบทสิบ มาเจริญกุศลกรรมบทสิบ นะ ต้องเข้าใจชัดเจนว่าอะไรเป็นอกุศลอะไรเป็นกุศลนั่นเอง ถึงจะเข้าสู่การเจริญกรรม ไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมก็คืออริยมรรคมีองค์แปด ถ้ายังมีมิจฉาทิฏฐิ ยังมีความเห็นผิดอยู่เนี่ย ถามว่าจะเข้าสู่สัมมาสังกัปปะความดำริถูกได้ไหม ก็ยังเป็นการดำริ ที่เป็นมิจฉา สังกัปปะนั่นเองก็คือยังดำริในกามในพยาบาทในเบียดเบียนนั่น ก็ไม่สามารถที่จะเข้าสู่สัมมาวาจาได้ ก็คือ ละการพูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อนั่นเอง มรรคองค์ต่อไปก็ไม่สามารถที่จะเจริญได้ ก็คือสัมมากัมมันตะนะ การงานถูกต้อง สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพที่ถูกต้อง นะก็ยังประกอบด้วยมิจฉาอาชีวะนั่นเอง ซึ่งแม้แต่นักบวช ในศาสนาพุทธเนี่ย ที่เราเห็นทุกวันนี้ก็ยังประกอบด้วย มิจฉาอาชีวะการเลี้ยงชีพที่ผิดที่พระองค์ตรัสไว้นะ ด้วยเดรัจฉานคาถา ด้วยเดรัจฉานวิชานั่นเอง เพราะฉะนั้นการจะเข้าสู่สัมมาทิฏฐิของพระศาสดาเนี่ย ในความรู้สึกของเราเองไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่าในทุกขณะ ทุกความคิดทุกการกระทำเนี่ย จะต้องมีมิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิเนี่ยมาพิจารณาอยู่ทุกขณะ นะ เมื่อมีมิจฉาอาชีวะแล้วเนี่ย สัมมาวายามะจะเกิดขึ้นได้ไหมก็ไม่ได้นั่นเอง ก็จะเป็นมิจฉาวายามะคือความเพียรพยายาม ที่ผิด สัมมาสติก็ไม่เกิดก็จะเป็นมิจฉาสติคือการระลึกที่ผิด เมื่อมิจฉาทิฏฐิ ปรากฏอยู่เนี่ย ก็ไม่เกิดสัมมาสติ นะ ถามว่าจะเข้าสู่สัมมาสมาธิได้ไหมก็ไม่ได้ เมื่อไม่มีสัมมาสมาธิสัมมาญาณะ